กำลังไปช่วย
จ้วงมาดิจ้วงมาดิจ้วงมาดิมาดีว่ะ เฮ้ย ชิบหายโอ้ตาย
ไม่เสียบรรยากาศสิ
เฮ้ยมันจับจริง แล้วกูเอาไง มาทีว่ะ เฮ้ยชิบหายว่าวโดดว่าวว่าวว่าววืด แล้วก็เอาไง พี่อยากมีส่วนร่วมกับน้องเฮ้ย สวยดิเพิ่มรู้งานป่ะ แล้วล้วงหลังไง สวยดิ
เริ่มเต้นรำ
เอ้ยโอเค ไออย่างเงี้ยพอได้พอไหวว่ะ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Florentino
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
โอ้โห วันนี้เราเจอกับตัวอะไรเนาะเจอกับอาเลน
อะไรไม่คิดก็แล้ว
เอส คิว นะครับผมอ่ะตอนนี้ผมต้องระวังด้วยนะ เออฝั่งผมมีหยานเป็นป่านะ หยานป่าคิดว่าน่าจะไหวนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อยากโอ้อยากจ้วงจ้วงไม่โดนชิบหายแล้วงามไส้แล้ว และอาเลนมัน คิดถูกคิดผิดไม่ได้หยิบฟอร์เรนมาเนี่ยเจอกับอาเลนน่ะเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่าผมต้องรอว่ะรอของอ่ะรอจ้วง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 อะจูจูจูเอ้ยวีล่าด้วยชิบหายแล้วกูแล้ว แล้วมันมาเติมไงเฮ้ย มันใช่เรื่องเหรอ ถามจริงมันใช่เรื่องเหรอฮะ อีสองตัวเนี่ยมันใช่เรื่องคนมาเติมบนเหรอเฮ้ย ว่ามันดักวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ผมเสียเพราะโอเคมันไปแล้ว
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายซะจริง
อเลนน่าจะรออันตีเหมือนเหมือนผมนะผมคิดว่า
กำลังไป
มาทีวะ
ถอย
เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอไอ้หนู บวกหลอกเฉยกูบวกหลอกเฉยเพื่อนอย่า อย่ามาเล่นกับ แล้วมันยัดในป้อมไง ว่าแล้ว เฮ้ยอีซิล
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ออกไม่ทันนะ พลาดซิลอ่ะเฮ้ย
ว้าว
อะไรนะผมไหวแต่ซิลมาไม่ไหว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มันเสียนี่ว่า ใช่แล้วใช่แล้ว งานหยาบพี่ฮอนแล้ว ว่ามันกดกูเนี่ยมันกดกูเนี่ยมันกดกูเนี่ยหืม โอเค เราต้องให้เขาไปก่อน ไอฮอนสู้ได้นะว่าฟอร์เรนสู้ไหวเลยนะ เฮ้ยเอาหน่อยว่ะเพื่อน ดูมันอยู่ในพุ่มเรื่อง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  จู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 ใจจ้า อะไรจ้าจูจู
ชิดยกจ้วงแทง
มาดิ ไปไหน
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย กระจอกเกินว่ะเฮ้ย
ชิดยกจ้วงแทง
โอ้อ่อนเกิน
ริมฝีปากของท่านช่าง
กลัวอะไรวะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ได้นะโบดได้นะ สี่แล้วไงกูเล่นได้แล้วไงหืมมาทีว่า อาเลน
ลุยแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่กล้า เขาไม่กล้าเข้าอยู่ผมอยู่แล้วเพราะว่า ตัวทะลุเกาะอยู่แล้วนะ มาทีว่ะ ได้ดิโยกก็ได้กูเปลี่ยนเองก็ได้กูไม่ง้อมหรอกแล้วเจออารามด้วยไงประเด็นอืมแม่งจับสองซะด้วย มันเอามาจับสองไงประเด็น
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เออมันจับแบบนี้ว่ะ
โจมตี
มาดวลกับข้า
เอาดิแทงให้สวยดิ
Enemy has
แล้วเพื่อนหายไงแล้วมันหายไปหมดเลยไง แล้วกูไปไหนเมื่อกี้โอ้โห
been defeated.
รู้ ช่องนี้ช่องนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคมันไปละ
Ultimate.
แล้วเมื่อกี้คือเข้าไปแทงรับ damage เต็มเต็มเออฮือ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
หวานเจี๊ยบฝั่งนู้นนะหวานกูเจี๊ยบเลย นั้นติดไม่มีแล้วไง รอก่อนละกัน เอ่ออาเลน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
อยู่ปะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่จริงว่ะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เอาปะล่ะ ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น
กำลังไปช่วย
An ally has been defeated.
จ้วงมาดิจ้วงมาดิจ้วงมาดิมาดิว่ะ เฮ้ย ชิบหายโอ้ตาย โอ้รีช้าจังวะตะกิว เฮ้ยไปปลอมอยู่ แล้วคือรีโคตรช้าเลย skill
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวได้นะ ล่างโอ้โหยอนด้วย วีล่า
An enemy has been defeated.
เอ้ยล่างไม่ไหวได้ยังไงนี้
รวมกันเราอยู่
อันนี้ผมว่าแรงนะครับทุกคนแผ่นนี้เพราะว่าถ้าออกเป็นเวท แบบว่าจัดๆเลยแรงอยู่แล้วนะ เอ้า อันตีนี่ว่ะ มันอันตีนี่ว่ะ
ขอให้โชค เข้าข้าง
Your team has destroyed a tower.
อ๋อขึ้นไปกันนะ แบะแอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้แล้วป้อมเหลือสี่สิบสามแล้วไม่รู้จะเหลือทำ เบื้อกอะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล โอเคไม่เป็นไรเ
An enemy has been defeated.
พื่อนเราไปนู่นแล้วนะ อ้าว อ้าวไม่ช่วยเพื่อนเหรอไม่ช่วยเพื่อนเหรอมึงจะไม่ปล่อยป้อมจริงเหรอเฮ้ย ไม่คิดจะปล่อยจริงเหรอน้องไอ้หนู อาเลน ป้อมเหลือนิดเดียวมันจะเหลือไปทำเบิร์กอะไรเฮ้ยปล่อยได้แล้วเฮ้ย โอ้โห อ่ะป้อมยิ่งชีพว่ะ สุดจริง
Ultimate.
แล้วกูออกไง โอ้มันได้คิว
Team has destroyed a tower. You have been defeated.
ได้ดีครับได้ดีครับ ว่าแล้วกูก็ลืมว่ามันเออมันมี เอ คิว นะ เอออย่างเราอยู่ไม่ได้ไปกลัว ของนี้ผม เดี๋ยวออกเป็น คิดก่อน
An enemy has been defeated.
ตัดเลือดมันเอามาตัดผมเหรอมันเอามาตัดผมเลอ เลอมันเอามาตัดผมเลอ เฮ้อเฮ้อ
รวมกันเราอยู่
ตัดไปก็เท่านั้นนะครับน้อง เดี๋ยวพี่จะลำตึงๆลำเฟี้ยวๆให้ดู อ๋อมือมือมันต้องมาแล้วล่ะ ไหนวะโอ้ย บนโดนเฮ้ยอย่าไอ้หยานรอดปะเนี่ย โอเค
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เออรู้อยู่มันอยู่สอง ผมมีอันติอยู่นะหยานโอเค ซิลน่าจะอยู่เพราะซิลยังไม่อันติไป
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เฮ้ยเอาดาดิดาดิเฮ้ยมันยังอยู่ว่ะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เฮ้ยมันจับจริง แล้วกูเอาไง มาทีว่ะ เฮ้ยชิบหายว่าวโดดว่าวว่าวว่าววืด
Your
แล้วก็เอาไง
destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill.
มันเอาจริงว่ะเฮ้ย ไอ้โหฮิวเดอะซัตไอยอนโดนซะด้วย ต้องออกไปกันซิลก่อนนะ เออซิลอยู่ล่างเคเคไปอยู่จะไปล่างทันอยู่มั้ง ผมคิดว่าไปทันอยู่นะล่าง มันห้าวอ่ะเมื่อกี้มันห้าวไงมันเอาอ่ะมันจะเอาให้ฮอนไง เดี๋ยวสู่กูจะตายไหมนะโอเค
เอาไว้ค่อยคิดก็ แล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลนล่างเราเคลียร์ให้ได้อยู่แล้วนะ นี่
รวมตัว
มีของนี่ผมลำตึงๆเลย ลำเพลินๆอ่ะจักปะ มาทีนี่
สอง
Punish ยังไม่พร้อม
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
เอ่อดาร์คสเอยมังกร อยู่ไหนวะ โอเคจะเอาบนให้ได้นะ มันเห็นผมโยกเลนแล้วนะ อ่าไม่ทันบนแน่เลยวะ
กำลังไป
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้แล้วเพื่อนไม่ดูไม่ดูบนให้ด้วยนะดูแต่กลางกับไอตัว
รวมตัว
อ่าผมไปเนี่ย ได้อยู่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
บางครั้งก็ต้องยอมปล่อยป้อมนะเพราะว่าแลกกับไฟที่เอาชนะนะครับทุกคน โอเคเขาเหมือนเขาจะสวนหรือเปล่า เขาอยู่อารัมโล โอเคสวยดิ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ยอนเราต้องให้อารัมจับก่อนนะไม่รู้เขาได้จับใครนะ
เอาไว้ค่อยคิด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ภาวนาไม่ใช่ผมละกันอืม เลนอยู่บน แต่ผมว่าผมบวกกับอาเลนได้นะออกคีมานะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
เอาเลยไล่ต่อเดี๋ยวรออะไรเฮ้ย เออ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเลนล่างตอนนี้เราได้แล้วนะ
สาม บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
โอเค แล้วก็ขโมยเลนต่อทุกคนเราไล่ไป
Your team has destroyed a tower.
นี่ แบะเอ้ย พี่อยากมีส่วนร่วมกับน้องเฮ้ย สวยดิเพื่อนรู้งานป่ะ
Dominating.
เออแล้วเพื่อนรู้งานไง ดีมันไม่ยิงผมไง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ว้าว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
ฮ่า
ชิบหายแล้ว ชิบหายจริง แล้วมันยอนยิงฟรีไง
Have been defeated.
โอ้โห
ไม้ด้วย
และอียอนมันฟรี support ไงทุกคน ตัวตัวได้
Down.
เอาว่ะซิลยังไงก็ไม่รอด อย่างกูโอ้โหแล้วมังกรกระโดดด้วย แล้วมันจุกไง
An enemy has been defeated.
เอาเลนบนเราต้องปล่อยแล้วนะผมไปบวกกับเพื่อนดีกว่าไปช่วยแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มา
รวมกันเราอยู่
อาเลน ยอนเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ายอนไม่ฟรีผมนะ กูป่าไปไหนเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ บนน่าจะอยู่บนนะดูทรงนะคิดว่าน่าจะบน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เอาอ่ะเพื่อน จริงไหมเนี่ย แล้วมันเช็คไง
ว้าว
ทันไหมเนี่ย วงไปวงกลม
พร้อมแล้ว
เฮ้ยย่อดิย่อดิก็ย่อดิเฮ้ยเออ
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
หลังไม่ถึงไม่มีฟิกด้วยว่ะ บวกไม่ได้จริงบวกไม่ได้จริง มันน่าถอยแล้วนะ บน เอา
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เออ เล่นล่างก็ได้นะวะ บนได้อยู่นะผมว่าเล่นล่างก่อน
ลุยแล้วนะ
ชิบหายแล้ว เออ ใครโดนใครโดน
Ultimate. Double kill.
แล้วล้วงหลังไง ตัวดิ
มาเริ่มเต้นรำกัน
โหดีนะดอกมาทัน เอ้ยเออโอเค ไออย่างเงี้ยพอได้พอไหววะ พอไหวอยู่แล้ววะ เรียบร้อย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
จบอยู่แล้วนะเกมนี้ไม่ใช่ปัญหา จู้จู้ จู้ โอ้โหเรียบร้อยนะครับทุกคน ดีนะเมื่อกี้ดอกออกมาทันไม่งั้นตาย แต่เพื่อนมันรู้จังหวะนะถ้าเกิดโดนอารัมจับถ้าเพื่อนยิงนี่คือไม่ใช่เพื่อนแท้แน่นอนนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ละกันกับการเล่น Florentino นะครับผมอ่ะก็เอาไว้เจอกับอาเลนได้อยู่ก็สู้ได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเติมด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you